สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางวิธีการเปลี่ยนหน้าจอตัว Realme ห้า กันนะครับ ตัว Realme ห้า ตัวนี้นะครับสามารถใช้จอกับตัว oppo นะครับ เอ ห้า ไอใช้ตัวใช้จอของ Realme ซี สาม ได้นะครับตัวนี้เป็นจอ ซี สาม นะครับสามารถใช้ร่วมกันได้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมีจอชุดนะครับแล้วก็มีกาว จอชุดนะครับแล้วก็กาวแล้วก็ชุดไขควงนะครับ ส่วนมากเซตนี้นะครับเขาจะแถมมากับจอที่เราซื้อมานะครับ ประมาณนี้นะครับ จอนี้ก็เราก็หาซื้อได้ตาม ร้านทั่วไปนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับแนวทางการเปลี่ยน เริ่มแรกนะครับถอดถาดซิมออกมาก่อน ตัวนี้จะเปลี่ยนคล้ายๆกับ ซี สาม เลยนะครับถอดถาดซิมออกมา แล้วก็แกะฝาหลังนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดเลนส์กล้องก่อน แกะฝาหลังครับ ผมก็จะใช้เป็นเหล็กนะครับในการแกะ ใครจะใช้เล็บก็ได้ครับแกะขึ้นเหมือนกัน อ่าตัวนี้ต้องเปิดเคสกลางไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คิดว่าไม่ต้องนะ อ๋อตัวนี้อาจจะต้องแกะเคสกลางด้วยนะครับ เริ่มแกะจากตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแกะเคสกลางขึ้นมาก่อน แกะฝาหลังนั่นแหละนะครับแล้วมันก็จะเจอเคสกลาง เราก็ไล่กรีดอย่างนี้นะครับ ตัดเลย ไม่ต้องใช้ความร้อนก็ได้นะครับ ระวังแผลสแกนนิ้วหน่อย ช่วงนี้ ช่วงซ้ายกับขวานี้เราเว้นไว้นะครับมันจะมีแผลสแกนนิ้ว หลุดออกมาแล้วครับ ฝาหลังมันยืดหยุ่นได้นะแต่เราต้องค่อยๆดึงหน่อยนะครับโอเค ออกมาแล้ว ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลยนะครับมันจะเป็นทั้งน็อตตัวบนแล้วก็ตัวล่าง ทั้งชุดเลยนะครับขันทุกตัว โอเคครับพอขันน็อตครบทุกจุดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขันตัวล่างด้วยนะครับโอเคต่อมา ถอดถาดซิมให้เรียบร้อยนะครับเริ่มแกะกันเลยรอบนี้มันจะแกะขึ้นนะครับ ลองงัดดูมันจะขึ้นแบบง่ายๆ เอาเหล็กมางัดหน่อย ใครจะใช้พลาสติกก็ได้นะครับพลาสติกที่เขาแถมมากับเซตนี้แกะได้เหมือนกันนะครับ แต่นี้ผมจะขอใช้เป็นเหล็กเพราะว่ามันจะได้ รวดเร็วนะครับ แกะขันน็อตครบแล้วทำไมมันดูแน่นๆ จริงๆมันใช้เล็บแกะได้นะครับท่านผู้ชมเล็บเราไล่กรีดขอบรอบๆเลยก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะเสียเล็บหน่อย ออกมาแล้วนะครับ มาปลดแบตออกก่อนเลยครับ กดสแกนนิ้วนะครับมันจะได้ทำงานง่ายๆ เอาจอเก่าออกไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยลองทีหลังลองใน body นะครับ ผมจะใช้แผ่นเหล็กอย่างนี้นะครับจิ้มเข้าไปที่ตรงนี้ หรือว่าใครจะมีวิธีการเอาจอออกแบบไหนก็ได้นะครับแต่ละคนจอออกไม่เหมือนกันสามารถใช้คัตเตอร์ เอาออกได้เหมือนกันนะครับจิ้มเข้าไปเลย ผมจะออกประมาณนี้ โอเคจอออกมาแล้วปลดแบตนะครับ ออกมาแล้ว จอเก่าของเรา อ๋อท่านผู้ชมอย่าลืมเอาตัวนี้มาด้วยนะครับที่จอเก่า มันจะเป็นตัวกรองฝุ่นลำโพง ติดอยู่ที่ร่องนี้เราก็เอามาด้วย มันจะได้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจอใหม่เขาจะไม่มีให้มา เอาอะไรมาปัดๆเขาหน่อยครับ เพราะมันจะมันจะเป็นตัวกรองฝุ่นฝุ่นมันจะเยอะหน่อยตรงนี้ อ๋อติดติดติด โอเค ปัดให้มันได้ประมาณนี้นะครับ ทำความสะอาดขอบเลยครับ หาอะไรมาขูดนะครับผมขูดกาวที่มันตกค้างอยู่นะครับที่ body เดิมเก่าของเขา ปลายคัตเตอร์ก็ได้นะครับเราก็ไล่ขูดไป โอเคครับหลังจากเราทำความสะอาดนะครับขูดกาวที่ตัว body เขารอบๆแล้วนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคต่อมานะครับ เราก็สังเกตหน่อยนะครับว่า body เขามันมันเบี้ยวหรือว่าอะไรไหมนะครับอันนี้ไม่เบี้ยวนะครับ ถ้าเบี้ยวอาจจะต้องดัดหน่อยนะครับดัดเราก็เอามือเลยนะครับดัด บิดบิดเขาหน่อยนะครับจัดทรงให้มันพอได้นะครับแต่มันก็อาจจะไม่ตรงเหมือนกับ body แท้เดิมหรอกนะครับเราก็ดัดเอาแค่ทรงมันเฉยๆถ้าเครื่องไหน body ที่เบี้ยวนะครับ โอเคต่อมาเอาจอใหม่ที่เราซื้อมานะครับ ใส่เข้าไปก่อนอย่าเพิ่งติดกาว อ่าเราจะต้อง test จอก่อนนะครับว่าจอมัน touch screen ได้ไหม โอเค เปิดเครื่องนะครับ ติดนะครับผมเปิดเครื่อง โอเคครับผมพอตัวจอเขาติดขึ้นมานะครับ ให้เราลองลากแอปนะครับลากแอปแช่เลย แอปนี้ก็ได้นะครับ วนลูปดูที่หน้าจอนะครับ อาจจะฝืดๆหน่อยเพราะว่ามีฟิล์มนะครับ ฟิล์มนี้เราก็อย่าเพิ่งไปลอกของเขานะครับ เพราะว่าบางเจ้า ลอกฟิล์มอันนี้ประกันก็ขาดอยู่นะครับ บางเจ้านะครับ ฟิล์มนะครับ ไม่ใช่วอยประกัน วอยประกันก็ขาดนะครับ ถ้าเรายังไม่ลองจอเราไปลอก เนี่ยนะ เดี๋ยวครับ เหมือนจะทัดไม่ได้หรือเปล่าได้อยู่ โอเคครับ ผ่านนะครับ ตัวนี้ลองเคสกดเลขดู ย้อนกลับ สามขีดล่างอ่ะ โอเคผ่านนะครับ จอนี้เราปิดเครื่องลงได้เลยนะครับ ถอดเข้าแบตก็ได้ แต่ต้องถอดเร็วๆหน่อย ติดกาวครับผม ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนการติดกาวจอ สามารถ ทำตัดประกันจอได้เลยครับ โดยการลอกวออย่างนี้คือประกันขาดนะครับ แกะยากจัง เดี๋ยวนะ โอเค เอาแพรขึ้นไปตึงๆหน่อยนะครับ แล้วก็แปะเข้าไป เพราะว่า ร่องนี้มันจะเป็นร่องที่เราจะต้องทากาวเข้าไปนะครับ ข้างล่างของจอ เราจะต้องดึงแพรตึงๆหน่อย ถ้าแพรมันไม่ตึงนะครับ แพรมันหย่อนมันจะไป ไอเบียดกับกาวนะครับ แล้วจอข้างล่างมันจะลงไม่สนิท โอเค ต่อมานะครับ อย่าลืมมาตัวนี้มาใส่นะครับคุณผู้ชม มันจะเป็นตัวกรองฝุ่นลำโพง ตัวนี้ถ้าไม่ใส่มันจะไม่สวยเลยนะครับ มันจะเป็นเว้าๆหน่อย แล้วก็ฝุ่นมันจะเข้าลำโพงด้วยนะครับ ข้างบนกล้อง ข้างบนหัวกล้องคือ ตัวกรองฝุ่นลำโพงนะครับ เอามาใส่ด้วย ให้มันได้ในลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เราจะไม่ใส่กาวนะครับ ข้างบนช่วงกล้อง ช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นเซ็นเซอร์เราจะไม่ใส่อย่าเอาอะไรไปถมนะครับ มือถือทุกรุ่นจะมี Realme กับ oppo กับ vivo ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ vivo จะส่วนมากจะติดมากับกล้อง แต่ถ้าเป็น Realme กับ oppo มันจะเป็นสองจุดตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ ตรงนี้อย่าเอากาวหรือว่าเอาอะไรไปถมนะครับ ถ้าถมแล้วมันจะมีปัญหาตอนโทรเข้าโทรออกจอมันจะไม่พัก ช่วงนี้เราจะไม่ใส่กาวนะครับ ช่วงหัวกล้องกับช่วงตัวกรองฝุ่นลำโพงอันนี้ไม่ใส่เลย ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมวงไว้เป็นตัว U คือจะไม่ทากาว จะทาแค่รอบๆมันก็อยู่แล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ มาทากาวกันครับ เราก็ใช้กาวเบอร์อะไรก็ได้นะครับ เบอร์ที่เขาแถมมานั่นแหละ บีบเข้าไปเลยครับ ใส่เยอะไม่เป็นไรหรอกนะครับ แต่ต้องไม่เยอะมาก มันไม่เข้าจอง่ายนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัว เพราะว่าจอมันอัดมาแน่นมากนะครับ ทาเข้าไปเลย โอเค พับด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราจะเริ่มทาเฉพาะขอบนี้มา ข้างบนหัวเซ็นเซอร์เราจะไม่ใส่เลยนะครับ ทาแค่นี้ก็อยู่มากแล้วนะครับ บางที่มันอาจจะเยอะเลอะหน่อย เยอะหน่อยนะครับ เราก็อะไรมาปาดเขาหน่อย ถ้ากาวมันเยอะไปเราก็ปาดเขาขึ้นมาหน่อย ปาดเขาขึ้นมาหน่อยครับ มันจะได้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ เอาจอใหม่นะครับ ใส่เข้าไปใส่แพรเข้าไปก่อนครับ ประกบล่างลงไปก่อน แล้วก็ค่อยประกบบน แล้วก็ลูบกาวที่มันเป็นส่วนเกินนะครับ ออก ลูบกาวออกได้เลยนะครับ ส่วนนี้ ส่วนที่มันเยิ้มออกมานะครับ ตามขอบ นี่ครับ ประกอบเลยนะครับ ใส่แผ่จอเข้าไปก่อน แล้วก็รีดหน่อยนะครับ เอาแบตใหม่มาใส่นะครับ ใส่แบตเข้าไป ใส่แบตเข้าไปนะครับ วางแบตเข้าไปเลยเลย ทีนี้นะครับ ให้เรากดกดเขาไว้หน่อย เพราะว่า กันกาวมันแห้งนะครับ ใส่แผ่นสแกนนิ้วเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้แล้วก็เอาเคสกลางนะครับ มาประกบเลยถ้าเป็น Realme Realme ห้า ห้า ไอ ก็แบบนี้แหละนะครับ คล้ายกันเลย ห้า ไอ นี่ครับ ประกบเคสกลางลงไปได้เลย แล้วก็นะครับ เอาน็อตมาขัน ระหว่างที่เรานี้เราก็ต้องกดหน่อยนะครับ เพราะว่ากาวเบอร์ที่เราใช้มันเป็นเบอร์ ที เจ็ดพัน เดี๋ยวมันจะแห้งก่อน เราจะต้องกดเข้าไปหน่อย เพื่อให้กาวมันแนบกับตัว body นะครับ หาอะไรรองไว้หน่อยนะครับ เป็นการกระแทกมันจะซับ มันจะซับจอให้เข้าไปพอดี ต้องเป็นการกระแทกนะครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษพลาสติกรองอย่างอื่นนะมันจะไม่ไม่ค่อยซับจอเข้า body เท่าไหร่ เป็นแนวทางนะครับผม เราก็กดเข้าไปหน่อยนะครับ ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลยครับช็อตนี้ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ต่อมาขั้นตอนต่อมาคือ ขั้นตอนทากาวที่ฝาหลังนะครับ น็อตตัวนี้ดิ้นดิ้น เอ้า ตกหายไหม เดี๋ยว โอเคครับ ต่อมานะครับ เตรียมยางมาเลย ยางรัดแกนของเรานะครับ กดเข้าหน่อย เอากาวติดจอนี่แหละนะครับ ทาเข้าไปที่ฝาหลัง กาวเก่าไม่ต้องเอาออกนะครับ มันจะต้องมีระยะยืดหยุ่นระยะให้ตัวบ้างนะครับ มันเหมือนผนังปูนนะครับ ให้มันมีชั้นยึดเกาะบ้างนะครับ ถ้าพลาสติกกับเหล็กไปติดกันเลยมันจะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ อุ้ย <laughs> รูปแรง ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องออกเยอะ พอยางรัดมันก็จะเนียนอยู่แล้วตัวนี้ โอเค ใส่กาวเลยครับ
พี่พี่ขอชาร์จนี้หน่อยนะ
ครับ ได้ครับพี่
มันชาร์จของพี่มันเปิดไม่ติดอ่ะไอ้เครื่องเก่าเมื่อกี้
อ๋อ เหรอครับ
ทำไมชาร์จของพี่มันเปิดไม่ติด เราต้องกลับมาขับรถกลับมาอีกรอบ
อ๋อเหรอพี่ ประมาณนี้นะครับ ใส่กาวเข้าไป ปิดฝากาวไว้หน่อยครับ เพราะกาวมันแห้งไว ประกบเข้าไปเลยครับ มาร์กนะครับ เราจะเอามาร์กข้างบนก่อน ให้มันลงไปช่วงกล้องกับช่วงสแกนนิ้วก่อนนะครับ แล้วมันจะลงพอดีนะครับ เนียนเลย มันจะไม่ลอยนะครับ ถ้าเราไม่ลอก แต่ถ้าเราลอกไอ้ตัวนั้นมันจะลอย ลอกชั้นกาวนะครับ ต่อมานะครับ เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง อ๋อ แบตหมดหรือเปล่า โอเค ติดแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็เอายางมารัดได้เลยนะครับผม รัดไว้สักประมาณ ห้าถึงหก เส้นนะครับ รัดยางของเขาทิ้งไว้ รัดหัวท้ายนะครับ รัดนี้ด้วยเป็นลายหมอกฮอตนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยตัวเครื่องทิ้งไว้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ค่อยมาแกะกาวนะครับเอ้ยค่อยมาแกะยางแล้วก็เอาเครื่องไปใช้นะครับผมตัวนี้ <coughs> กาวว่ากาวมันเซ็ตตัวดีๆนะครับ กาวว่ากาวมันแห้งทั้งข้างหน้าข้างหลัง เราค่อยมาแกะยางแล้วก็เอาเครื่องไปใช้กันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้าครับผม